สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ ผมนายรัตนพลอัศวรุธการกอล์ฟครับ
และดิฉันนางสาววิภาวีเวชวงศ์วานลูกพับค่ะกลับมาอีกครั้งนะคะสำหรับกิจกรรมที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือ
เวทเกมครั้งที่
VET GAME ครั้งที่
20 เย
23 เย้
หรือกีฬาสัตวแพทย์สัมพันธ์นั่นเองนะครับ
ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 18-19 ตุลาคม 2555 ค่ะ แล้วพี่กอล์ฟคะ VET GAME นี่คืออะไรเหรอคะ
VET GAME หรือกีฬาสัตวแพทย์สัมพันธ์นะครับ ก็คือการแข่งขันกีฬาของพวกเราชาวสัตวแพทยศาสตร์ทุกสถาบันนะครับเป็นการเปิดโอกาสให้พวกเราได้พูดคุยพบปะ แล้วก็เสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกันด้วยครับ
ค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะก็มีมหาวิทยาลัยเข้าร่วมทั้งสิ้น 10 สถาบันค่ะ โดยทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของพวกเรานะคะ ได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมครับว่าเราจะแข่งอะไรกันบ้างปีนี้
ค่ะ
งั้นเราไปดูกันเลยไหมครับลูกครับ
ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เย้
ทางนี้ทางนี้
อ้าว ก็ไม่บอกตั้งแต่ทีแรก
ฟุตบอลครับ
วอลเลย์บอลค่ะ
It's a brilliant pickup. Oh, and that's gone. Wow.
บาสเกตบอลครับ
ปิงปองค่ะ
แบดมินตันครับ
ชมน้ำค่ะ
โอ้ยทีมงานแก้วรับได้แก้วจะปลุยโอ้โห
และสุดท้ายคือรักบี
รักบี้
้
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น
และเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่นักกีฬานะคะ เรามีการประกวด เชียร์และสันทนาการของแต่ละสถาบันด้วย เย้ เรามาดูซิว่าใครจะดังกันพร้อมไหมคะพี่ก๊อฟ
พร้อมครับ
ค่ะ chula สู้สู้จุฬาสู้ตายจุฬาไม่ไล่สู้ตายสู้สู้เย้
จุฬาสู้สู้ chula สู้ตาย chula ไว้ลายสู้ตายสู้สู้ แล้วก็มาถึงเวลาที่พวกเรารอคอยนะครับนั่นก็คืองานเลี้ยงยามค่ำคืนนั่นเอง
ค่ะ
สำหรับปีนี้พวกเรามาในธีมของยุค 60 หรือว่า Vintage 60 นั่นเองนะครับ
และที่สำคัญนะคะยังมีการประกวด 3G Contest Girl Guy Gay หรือว่าการประกวดดาวเดือนและดาวเทียมของแต่ละสถาบันเลยค่ะห้ามพลาดเลยนะคะ
สุดท้ายพวกเราก็ขอฝาก VET GAME หรือกีฬาสัตวแพทย์สัมพันธ์ครั้งที่ 23 ด้วยนะครับ
ค่ะ หากใครมีข้อสงสัยหรืออยากติดตามข่าวสารต่างๆของ VET GAME นะคะ สามารถสอบถามหรือติดตามได้ที่ Facebook ของพวกเราค่ะ www.facebook.com/vetgame23 ค่ะ ตามลิงก์ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะคะ
อย่าลืมนะครับพวกเรามีนัดกัน
แล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย
แล้วเจอกันครับ